นะคะ เป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดจาก Pixar Studio ค่ะตื่นเต้นมากใช่
เข้าทางเฌอปรางเลยเกี่ยวกับอวกาศ
เกี่ยวกับอวกาศด้วยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะคะ เราอาจจะไม่ได้เห็นมนุษย์ต่างดาวน้องอาจจะมาเป็นหนอนเด้งแบบนี้นะคะ <laughs> น้องชื่อกอร์ดอนค่ะ เป็นตัวที่เป็นคู่หูกับน้องเอลิโอในเรื่องนี้นะคะ
ได้ขับก็อยากไปบ้านแล้วความน่ารักยังไงบ้างสำหรับเรื่อง
คิดว่าน่ารักมาก ๆ เลย แล้วก็มีความตลกโปกฮามากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวป่วนเลยล่ะค่ะหนูคิดว่านะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าน้องเอลิโอนะคะ ที่เป็นตัวชื่อเรื่องเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะแปลกแยกกว่าเพื่อนคนอื่น มีความสนใจที่ไม่เหมือนคนอื่น ก็เลยส่งสัญญาณข้อความไปหานอกโลกนะคะ ว่าให้มารับเขาหน่อยเขาอยากแบบมีเพื่อนเขาอยากไปอวกาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอกับมิตรภาพใหม่ๆต่างสายพันธุ์นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เราคาดหวังได้เลยว่าทาง Disney Pixar เนี่ยทำแอนิเมชันมาหลายเรื่องแล้วซึ้งกินใจรวมถึงมีประเด็นที่แบบว่าเราไม่คาดคิดว่าเขาจะใส่ประเด็นนี้เข้ามาในแอนิเมชันได้เขาก็ทำจนได้ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนสนุกตลกแล้วก็อินไปกับเรื่องราวของเอลิโอแน่นอนค่ะ
เราเองก็อินด้วยก็อยากไปอวกาศเหมือนกัน
ใช่ หนูก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบอวกาศอยู่แล้ว ก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดตัวแอนิเมชันที่เกี่ยวข้องกับอวกาศนะคะ แล้วคิดว่าภาพมันจะต้องสวยมากแน่ ๆ กับทางที่ Pixar ทำออกมา เขาบอกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ด้วยที่ใช้ในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
จริงๆเราเป็นแฟนคลับของค่าย
อยู่แล้วค่ะ ดูมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบ Incredible ถ้าสมัยใหม่แล้วก็ Inside Out อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัว Turning Red อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ล่าสุดเลยที่กำลังจะ on วันที่ 19 มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ทั่วประเทศในโรงภาพยนตร์ก็อย่าลืมมารับชมกันได้นะ สนุกแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยเด็กๆอะชอบอยู่แล้ว แต่ว่าคนวัยอื่นๆนะคะ หนูก็คิดว่าน่าจะดูกันได้แล้วเราอาจจะรู้สึกอินไปกับเรื่องได้ง่ายมากเลยที่ขนาด Inside Out ที่เป็นเรื่องของเด็กเรายังแบบเฮ้ยมีประเด็นน่าสนใจมากมายเกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้คาดหวังได้เลยค่ะว่าเอลิโออาจจะทำให้เรารู้สึกอยากผจญภัยความแปลกใหม่ของพิกซ่าที่มาทำเกี่ยวกับอวกาศด้วย ก็นี่แหละค่ะมารับชมแล้วก็เชียร์เจ้ากอร์ดอนกับเอลิโอกันไปด้วยกันนะคะ
ถ้าให้เฌอปรางส่งข้อความออกนอกโลกได้ อยากส่งอะไรคะ
ส่งไปบอกว่ามาเยี่ยมเราหน่อยค่ะ อยากเจอเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นไปได้พาไปเที่ยวต่างดาวหน่อยได้ไหมอยากไปมากเลย อยากรู้ว่าเทคโนโลยีที่เขาแบบเดินทางข้ามดวงดาวเป็นยังไงกันค่ะ
ฝากหน่อยค่ะเรื่องนี้
ฝากภาพยนตร์ Disney Pixar Animation Elio เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Disney จาก Pixar Studio ไว้ด้วยนะคะ ก็ไปเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้ากอร์ดอนแล้วก็เจ้าน้องเอลิโอนะคะ ที่จะเป็นคู่หูผจญภัย เป็นเรื่องแปลกแหวกแนวที่ทาง Pixar ทำเกี่ยวกับอวกาศนะคะ แล้วก็รับประกันได้เลยว่ามีเรื่องที่ซึ้งกินใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนอินไปกับทาง Pixar แล้วก็เอลิโอแน่นอนค่ะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ วันที่ 19 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ถามถึงซีรีส์หน่อยนายเยียเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็มีซีรีส์ on air อยู่ปัจจุบันนี้นะคะไงก็ฝากติดตามกันด้วยก็หาช่องทางในออนไลน์เพียบเลย แล้วก็ ทางถ้าเรียกว่าดูสดเนาะพร้อมกันก็ทางช่องวันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชอได้ไปแสดง แต่เรื่องนี้เราก็แบบเอ้ยมาเปิดตัวได้แล้วก็เดี๋ยวเราตามดูกัน
อันนี้ on สองตอนแล้วใช่ไหม
on ไปแล้ว2ตอนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยอาจจะหมั่น เขี้ยวหรือหมั่นไส้นับดาวกันบ้าง หรืออาจจะ รู้สึกรำคาญน้องกันบ้างก็เป็นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องกำลังจะโตแล้วทุกคนฝากติดตามตอน3ตอน4น้องจะเป็นผู้เป็นคนมากกว่านี้
แสดงว่าแอบเช็ค feedback บ้างแล้ว
เอ feedback อยู่เรื่อยๆค่ะ
ได้ดูไป
ใช่ก็ดีใจมากที่มีคนสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยใช่เชอเท่าไหร่ซึ่งใช่ค่ะเชอไม่ค่อยเหมือนนับดาวเท่าไหร่ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งในฐานะนับดาวนะคะ ที่เชอได้เป็นนักแสดงแสดงแล้วก็ถ่ายทอดตัวตนน้องไปค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตัวละครที่เราแบบแสดงออกมา มันห่างจาก ชีวิตเราปกติมากถูกไหมมันต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างลูก
ค่ะ ก็มีการที่จะวิเคราะห์แล้วก็ปูเบื้องหลังเขาเรียกว่าปูมหลังตัวละครว่าเติบโตมาอย่างไรมีปมอะไรในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเป็นแบบนั้นเชอก็มีจุดที่ว่าแล้วน้องเป็นคนยังไงจะเป็นอะไรเป็นหลักซึ่งสำหรับเชอน้องเป็นศิลปินนะคะแล้วก็มีความรักอยากให้ทุกคนเอ็นดูรักและเอ็นดูเขามากๆรวมถึงเป็นคนที่หวังดีต่อคนรอบตัวสุดๆเลยเพราะฉะนั้น นับดาวอาจจะใช้ใจนำเป็นหลักอาจจะคิดไม่รอบคอบนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะเรียนรู้และเติบโตนะทุกคนอยากให้ติดตามจนไปถึง EP สุดท้ายเลยว่าจริงๆแล้วเขาจะลงเอยกับฮารันได้อย่างไรบ้างจากเพื่อนรักจะไปรักเพื่อนได้อย่างไรนะคะแล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตกันหรือเปล่าเรารอติดตามกันนะคะ
มันก็มีหลายฉากที่แฟนๆดีตาเนาะ
ว่า
ไอ EP 1แบบฉากแบบ
เออ love scene อะไร
ไว
love scene แบบ
้ นี่ไงคะ
มันแบบโตขึ้นปกติที่เราเคยดู
โตขึ้นด้วยค่ะ <laughs> รับบทที่โตขึ้นด้วยแล้วก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เขาออกแบบไว้ให้ทุกคนอินแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันแต่ละตอนแต่ละปีเพราะฉะนั้นเขาจะคัดมาแค่ฉากที่แบบทำให้เรา impact รู้สึกมากๆอย่างในตอนที่2เนี่ยจริงๆทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้ยเหมือนรู้จักกับเคนเร็วจังเลยแต่เขาทำงานร่วมกันมาแล้วเจอกันมาหลายครั้งแล้วจริงๆกว่าจะแบบช่วงสิ้นปีที่เป็นเหตุการณ์ในช่วงท้ายเรื่องนะคะก็จริงๆต้องเรียกได้ว่าอาจจะผ่านช่วงเวลามาระยะหนึ่งมากกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ในช่วงของเรื่องของซีนอารมณ์แบบที่ต้องเข้ากันมันเข้มข้นอย่างนี้แบบกับพี่เอ็มเอถึงแบบมีการศึกษาหรือเปล่า
จริงๆในเรื่องของซีนอารมณ์ก็มีพี่บอยนะคะคอยกำกับแล้วก็คอยไกด์ให้อยู่แล้วว่าอยากไปแนวไหนอยากให้มันเข้มข้นขนาดไหนแล้วก็คุยกับเอมด้วยค่ะว่าเป็นยังไงดีว่าแบบเราจะเล่นได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราจะทะเลาะกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะใน EP 2 ก็มีทะเลาะจนแตกหักกันไปแล้ว แล้วก็รอลุ้นกันใน EP ต่อไปว่าเขาจะดำเนินเรื่องกันอย่างไรเพราะแต่ละตอนแต่ละปี มันไปเร็วมาก ทุกคนต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากไอหายไปหนึ่งเบรกอะอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วอะตะกี้เกิดอะไรขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออถึงขั้นแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะนก
เห็น feedback ไหมว่าแบบแฟนๆเขาก็แบบฟินจิกหมอนกันมากเลยสำหรับเคมีของคู่เรา
นกนกนก อุ๊ย จริงเหรอคะดีใจมากขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รู้สึกถึงเคมีของคู่เชอกับเอมแล้วก็นับดาวพาลันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชอรู้สึกว่าเขา professional ในการทำงานมากในวันแรกที่เจอกัน แล้วก็เขาเป็นนักแสดงใหม่เขาเพิ่งแสดงเรื่องแรก แต่ว่ามีความแบบพร้อมที่จะกระโจนเข้าไปในบทบาทของพาลันสุดๆเลย
เรียกว่าเป็นเจดันเลย
ไม่เป็นเจดันเลยหรอก อาจจะไม่น่าจะเป็นหนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เพราะโปรเจกต์นี้ใหญ่มาก แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองด้วย ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ แล้วก็ มีเคมีเข้ากันกับเอม ถ้าเคมีไม่เข้ากันกับเอมอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ค่ะเพราะว่ามันบทยากด้วยอ่ะบทแบบไหนที่คุณจะเล่นแบบ9ตอนแต่ละตอนแต่ละปีอ่ะมันไม่ได้หาง่ายๆ แล้วก็พี่บอยลงมากำกับเองอีกก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ แล้วก็การทำงานที่ทำให้เชิญได้ก้าวกระโดดไปอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ตัวละครที่เล่นก็ค่อนข้างจะไกลตัวมากๆนะคะ มากเลยแหละ
ที่บอกว่ายากเพราะว่าตัวละครที่มันเติบโตไวด้วยไหมในแต่ละ
ใช่ค่ะ นอกจาก character ที่ต่างกับตัวเองแล้วที่หนูรู้สึกว่าเออถ้าหนูทำได้ก็แปลว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งได้แล้วจริงๆแหละอาจจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเออเชอมันเล่นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ความยากของมันอีกคือแต่ละตอนแต่ละปี เรายังคงเป็นนับดาวแต่เป็นนับดาวที่โตขึ้นในทุกตอนได้ยังไงบ้าง แล้วก็การเติบโตหรือเรื่องราวในแต่ละปีอ่ะมันเยอะมาก แล้วเราจะสื่อสารยังไงให้คนรู้ว่า เออ มันผ่านมาแล้วเขาทำใจได้แล้ว หรือเขาผ่านเหตุการณ์อะไรมา แต่ว่ายังมีแผลในเรื่องนั้นอยู่นะ แต่ก็สื่อออกมาแล้วเหมือนก้าวข้ามได้แล้วนะ โอ้ มันมีเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้แสดงบทบาทนะคะ
EP ต่อไปมีอะไรให้เราติดตามได้ลุ้นกันบ้าง
ปีที่สาม
spoil หน่อยนะ
ถ้าจะให้หนูพูดนั้น ทุกคนได้ดู teaser teaser จะมีแค่ EP 1 EP 2นี่แหละค่ะ EP 3 4 มีอีกเยอะที่ไม่ออกมา
เออ
มากๆเลย คือเยอะมากจริงๆ หนูไม่รู้จะบอกว่าเยอะยังไง แต่มันเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็เดาไม่ได้เลยที่ทุกคนเดามาตอนนี้หนูพูดได้ว่าผิดหมด
เออ
นี่เท่าที่ได้รับ feedback คิดว่าน่าจะผิดหมดนะคะ ทุกคน
spoil ว่ามัน
ไม่คาดคิดแน่นอน แล้วก็ทุกคนจะเข้าใจตัวละครมากขึ้น แล้วก็ตามคอยลุ้นคอยเชียร์กับตัวละครต่อไปเรื่อยๆแน่นอน
คนจะรักและเอ็นดูนับดาวมากขึ้น
หวังว่านะคะว่าจะรักและเอ็นดูนับดาวมากขึ้นเพราะเขาก็ อยากจะทำให้มันดีที่สุดในชีวิตเขาแหละก็ฝากติดตามนับดาวต่อไปในทุกตอนด้วยนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องทิ้งท้ายก่อนที่เราจะไปเรียนต่อ
ถือว่าเป็นเรื่องทิ้งท้ายก่อนที่หนูจะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งแต่ว่าปีหน้าก็ยังมีผลงานให้คนได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายทำหนึ่งเรื่องด้วย ก็ฝากติดตามไม่ได้หายไปไหนแน่นอน แล้วก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
เห็นบอกว่าเริ่มลงเรียนลงทะเบียนเรียนอะไรอย่างนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้วค่ะ ยื่นวีซ่าแล้วด้วย
เป็นแนวไหนอะไร
เชอเรียนคณะบริหารค่ะ เป็น MBA นะคะ แต่ว่าไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะก็โดยภาพรวมโดยทั่วไปแล้วก็โชคดีที่มีประสบการณ์การทำงานแล้วเขาก็โอเครับพิจารณาในการเข้าไปเรียนที่เป็นหลักสูตรแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง
เรียกว่าจะต่อยอดการเปิดค่ายของเราไหมหรือว่า
จริงๆไม่ได้เปิดค่ายเปิดมาดูแลตัวเองเฉยๆเลยค่ะในบริษัทล่าสุดที่เชอดูแลนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลตัวเองแล้วก็เรียนรู้ในระบบของการทำงานธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงต่อยอดตัวเองว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองอยากจะทำอะไรตอนนี้ยังหาไม่เจอรวมถึงเป็น gap year ถือว่าเป็น gap year จากการทำงานหลายๆปีที่ผ่านมาและเชอก็ไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศในหลักแบบหลักมากกว่า1เดือนขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถึงเวลาแล้วก่อนจะ30เราไปทำสักหน่อยดีกว่า
ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดไหนอะพอต้องไปใช้ชีวิตยาวๆต่าง
ก็เตรียมเรื่องที่พักที่อยู่เอกสารเยอะกว่าที่หนูคิดมากๆเลยค่ะทุกคนเอกสารในการเตรียมการหลายๆอย่างมันเยอะมากๆ
ประเทศ
แล้วก็ยังเป็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ตื่นเต้นอยู่เสมอเลยว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆให้เชอได้เรียนอยู่ในเรียนรู้อยู่ในทุกวันเลยค่ะครั้งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไปเนี่ยเราน่าจะได้เพื่อนต่างชาติเยอะเพราะคนส่วนใหญ่ที่ไปเรียนก็มาจากหลากหลายประเทศด้วยค่ะ
แต่ว่าค่าย
เราต้องเจอไปคนเดียวแต่ว่ามีแขก
ไปคนเดียวค่ะ ใช่แต่ว่ามีน้องๆ member รุ่นหนึ่งที่อยู่ที่นู่นอยู่แล้ว ก็อย่างมิโอริหรือว่าอย่างอิซิรินาซังอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้จักอย่างเงี้ยก็มีเขาก็อยู่นู่นอยู่แล้วเราก็ไม่หายขาดเพื่อนไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะ
แต่ค่ายที่ตั้งใจเปิดนี่คือไม่ได้คิดจะแบบมึงแบบกินเพิ่มเติมดูแล
ตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะมีศิลปินเพิ่มเติม แล้วก็เป็นการเรียนรู้รวมถึงดูแลตัวเองเป็นหลักค่ะซึ่งเป็นโหมดที่หนูจะโอ้ได้เรียนรู้เยอะมากรวมถึงได้เห็นว่าอ๋อจริงๆการเปิดบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัย แล้วก็หลากหลายสิ่งที่เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ในการดูแล รวมถึง การทำงานกับคนต่างๆ ด้วยว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องตัดสินใจบ้างเป็นการเรียนรู้ก่อนที่หนูอาจจะทำอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้
แล้วต่อหลังจากนี้บอสจะไม่อยู่แล้วทำยังไงบริษัทใครดูแลเป็นหลักคะ
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเป็นหลักขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเชอก็ยังรับงานได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศค่ะ เรายังทำงานออนไลน์ได้
ที่ถามเรื่องออกจากค่ายหน่อยน่าจะชิดกันยินแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นผู้จัดการวงแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นป๊อปเปอร์เป็นยังไงบ้างเราวางรากฐานไว้ให้น้องยังไงบ้าง
ก็จริงๆ หนู train น้องมาปีกว่าๆแล้วค่ะ ในการที่จะรับมือกับเขาเรียกว่าการทำงานต่อไปในอนาคตกับผู้ใหญ่กับ staff นะคะ แล้วก็กับ member กันเอง จริงๆ น้อง generation ที่ 3 ของ BNK48 เนี่ยก็เหมือน ลูกเชอแหละ แทบจะเลี้ยงกันมาตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นเข้ามา แล้วก็ train น้องๆ ในการที่จะทำงานต่อไปโดยที่เชอไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งน้องเก่งมากค่ะ แล้วก็น้องพิสูจน์ตัวเองมาเยอะมาก รวมถึง รับงานจากเชอไปได้หลากหลาย และอาจจะเก่งกว่าเชอด้วย เชอคิดว่าตอนนี้เขาก็รับมือกับหลายอย่างมากๆภายในนะคะ แล้วก็ ผลงานต่างๆที่ออกมาก็ค่อนข้างดี แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากแฟนๆก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากให้น้องสามารถพา BNK ต่อไปในดำเนินต่อไปในรูปแบบที่เขาต้องการได้ แล้วก็มีคนรักแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
การที่กว่าจะมาเป็นป๊อปเปอร์นี่กว่าเราจะพอได้เนี่ยผ่านขั้นตอนยากง่ายขนาด
ก็จริงๆเขาอยู่ในแก๊งกัปตันอยู่แล้วนะคะ จริงๆก็จะมีน้องที่เป็นคนหลักๆในการที่จะดูแล member กันภายในเองอยู่แล้ว แล้วก็ป๊อปเปอร์ก็ค่อยๆดูมาว่าใครเหมาะใครพอจะเป็นคนประสานงานกับทั้งผู้ใหญ่กับเด็กได้กับเด็กกันเองได้ด้วยอีกก็เนี่ยแหละค่ะมาลงตัวที่ป๊อปเปอร์รวมถึงน้องก็มีความต้องการที่จะเติบโตในเส้นทางใหม่ๆในตัวเองด้วยก็นั่นแหละเหมาะสมที่จะขึ้นมาดูแลตัวนี้รวมถึงมีฮูที่เป็นกัปตันวงอยู่แล้วที่รับหน้าที่กัปตันวงมาสักพักก่อนหน้านี้ก็พอจะเข้าใจว่ามันจะต้องทำอะไรอย่างไร แล้วเขาก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันด้วยเพราะฉะนั้นก็จะประสานงานในค่อนข้างดี
แสดงว่าเราก็ปล่อยมือได้อย่างวางใจ
วางใจมากๆจริงๆ อันนี้ก็ต้องบอกว่าวางใจมากๆจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าน้องจะเติบโตกันได้ต่อไปเรื่อยๆ และอีกอันหนึ่งที่มั่นใจคือน้องเก่งกันมากค่ะ น้องมี talent มากๆ น้องมีpassion แล้วก็ gen ใหม่ๆที่เข้ามาตอนนี้ถึง gen ที่ 6 แล้ว ก็ยังคงมีใจรักในการที่จะเป็นไอดอลแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตใน BNK ไปได้อย่างสุดๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบ ระบบในรูปแบบนี้ที่ได้เจอกันบ่อยๆ ได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ ได้เห็นการเติบโตของน้องๆตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวเข้ามาในการเป็นศิลปินไอดอลแบบนี้นะคะแล้วก็จนถึงวันเขาเติบโตเก่งมากขึ้น shining มากขึ้นร้องเล่นเต้นอย่างเก่งมากขึ้นหรือเป็นพิธีกรได้ด้วยเนี่ยก็ฝากติดตามน้องๆกันต่อไป ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการและการเติบโตของเขาแน่นอนค่ะ
พอน้องมาเป็นชื่อนินเต็มตัวแล้วมีแอบมาปรึกษาอะไรเราเป็นพิเศษ
ก็ ยังคงไลน์มาถามว่าพี่เชออันนี้ยังไงนะอยู่บ้างค่ะ ซึ่งเชอก็ยังพอมีข้อมูลที่จะส่งต่อให้เขาแล้วก็บอกว่าแนะนำต่อได้ว่าแบบนี้อันนี้ติดต่อคนนี้นะ อันนี้ติดต่อคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่เรื่อยๆค่ะ
เชื่อใจหายแล้วก็ออกมาจริงๆแล้วอะ
ก็เรียกว่าค่อยๆถอยตัวเองมาตั้งนานแล้วนะคะ ค่อยๆส่งมอบหน้าที่ต่างๆให้น้องอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยใจหายเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากที่จะวางมือให้กับน้องๆต่อไป แล้วก็ยังมีทีมงานหลังบ้านที่เขาทำงานกับน้องๆกับหนูมาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ยังคงอยู่ช่วย support น้องๆอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ในส่วนนี้ด้วยกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะเอลิโอด้วยนะคะ19 กันยายนนะคะ
เชอค่ะ